ตกใจมากเจ้าของร้านจำเราได้ที่ขับมอเตอร์ไซค์มาสองปีแล้วอะจำเราได้ด้วยเขาหลอกเรานี่หว่าเขาให้เรากินแต่เขาคายออกมาเสร็จแล้วครับผลงานวันนี้ดูนะครับงานศิลปะชั้นเซียนพี่ดาวผมไม่เจอกันนานวันนี้พา
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ถือว่าโชคดีมากนะเราได้มาเจอกันอีก
ครับบังเอิญเนาะ <laughs> เราก็บังเอิญมาไงมาดูเซียงเซียงเขาเปิดให้กอดฟรีเดินขึ้นเนินมาดูวิว แถวนี้วิวสวยมาก
Bye bye bye.
See you friend.
See you around.
See you.
See you in Thailand.
Yeah, yeah, see you in Thailand. ประเทศไทยกับประเทศจีนใกล้กันอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อผมได้มีเพื่อนอยู่ประเทศจีนเต็มไปหมด ดินแดนแห่งนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นบ้านหลังที่สองของผมไปโดยปริยาย หลังจากบินกลับไปยังประเทศไทยได้หนึ่งเดือน ผมก็บินกลับมาเที่ยวยังประเทศจีนอีกครั้ง โดยคำเชิญของเพื่อนๆที่นี่ก่อนที่ผมจะออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่ยุโรป การมาเลี้ยงส่งกับเพื่อนๆที่นี่ก็กลายเป็นอีกหนึ่งธุระของผมไปแล้ว และคนที่มารับผมก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากน้องสาวชาวจีน เสียงเสียงน้องสาวที่ผมรู้จักเป็นอย่างดี ตอนนี้เราอยู่กันที่ลี่เจียง ก็หาอะไรกินหมี่เซียนตอนเช้าหมี่เซียนบ้านเขานี่ก็ก๋วยเตี๋ยวอะนะ คือ แนวแนวหมาล่า แนวร้านนี้เขาเป็นร้านยูนาน chicken rice noodle แล้วก็หาอะไรกินริมทางก่อน เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปแชงกรีล่า แต่ว่าอยากจะไปเดินเมืองโบราณไปซาน ซึ่งเรายังไม่เคยไปนะ คือเราเคยมาลี่เจียงผ่านแล้ว แล้วเมืองโบราณเนี่ยเซียงเซียงบอกว่ามีทั้งหมดสามจุด เออ เราเดินเมืองไหนมาแล้วก็ไม่รู้แต่ว่าไปซานเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่เน้นขาย เดี๋ยวจะลองไปเดินที่เมืองไปซาน น่ากินมากเช้าๆ อืม ร้อนๆ คือเวลาเราอยู่ที่จีนนะ เราก็จะแบบกินหมี่เซี่ยงอย่างเงี้ย ทุกเช้าเลย เพราะว่าเป็นเมนูเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวอะแต่ว่า ถ้าบ้านเราบางทีกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหม่าล่า กินทุกวัน อ๋อ อันนี้คือเสียงรถขยะ เนี่ยรถขยะผ่านก็จะมีเสียงผ่านอย่างเงี้ย แปลกดีนะ เก็บขยะแบบบันเทิง อร่อยขนาดไหนก็กินหมดขัน ไป เดินต่อได้ เราเดินทางมาที่เมืองเก่าไปซาน หลากหลายสินค้าตามสไตล์ประเทศจีน นี่เป็น Trip พักผ่อนกับเพื่อนกับพี่กับน้องที่ไม่มีคำว่าการเดินทางอยู่ในหัวของผม
ไม่มีพนักงานเสิร์ฟสำหรับการช้อปปิ้งด้วยตนเอง
ร้านค้าบางร้านก็ขายแบบสบายๆ โดยไม่ต้องมีคนเฝ้า แค่เราอยากได้อะไรก็สแกนซื้อสิ่งนั้นไป คนจีนพูดมานานแล้วว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลก จากการเดินทางหลายครั้งที่ผมได้มาที่เมืองจีน ความปลอดภัยของที่นี่ก็ไม่เกินราคาคุย และที่สำคัญอาหารก็ไม่เคยเป็นรองใคร หมาล่าอีกแล้ว อันนี้ก็คือหมาล่าแบบพริกแบบเต็มๆ ยอด
รสจัดมาก แต่อร่อย ทั้งเตียงบอกร้านนี้อร่อยมากคนเยอะต่อแถวกันเพียบเลย เผ็ดและเค็ม
เราตั้งใจเดินทางจากลี่เจียงไปยังแชงกรีล่าเช่นเคย เพื่อนๆชาวจีนของผมหลายคนรออยู่ที่นั่น เพื่อนบางคนที่อยู่ต่างเมืองเมื่อรู้ว่าผมจะมาก็มารวมตัวกันที่แชงกรีล่า ทุกคนให้ความสำคัญกับเพื่อนชาวไทยอย่างผม ซึ่งเราก็เดินทางกลับมายังบ้านเสี่ยวนั่วเช่นเคย ก่อนที่จะได้พบกับเสี่ยวเย่เพื่อนซี้คนสำคัญของผม และเพื่อนของเสี่ยวนั่วอีกหลายคนที่ผมเพิ่งจะได้รู้จัก วันนี้เสี่ยวนั่วจะเป็นคนทำอาหารให้เรากินเขาให้พวกเราไปนั่งรอแล้วเขาก็ลงมือทำอาหารกันอย่างพิถีพิถัน แต่รู้สึกว่าจะยังคงอีกนานเราก็เลยออกไปทำอย่างอื่นกันก่อน ซึ่งแน่นอนเมื่อมาถึงจัตุรัสที่ทุกคนกำลังเต้นอยู่ ก็หมายความว่าเจียฉีก็ต้องอยู่ที่นี่ด้วย สำหรับสาวนักเต้นที่ไม่เคยขาดการเต้นแม้แต่วันเดียว เราแวะมาทักทายเธอและเดี๋ยวเธอก็จะกลับไปกินข้าวกับทุกคนที่บ้าน นี่เป็นครอบครัวเล็กๆในประเทศจีน กับกลุ่มคนที่มีอายุไม่ห่างกันมากนักและเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ได้เวลากินอาหารแล้ว อาหารฝีมือเสี่ยวนั่ววางอยู่เต็มโต๊ะ และหลังจากการชนแก้วเป็นพิธีในครั้งนั้นชีวิตผมก็เปลี่ยนไป เสี่ยวนั่วให้ผมดื่มวอดก้า ห้าสิบห้า ดีกรีเป็นเพื่อน และดูเหมือนว่าคนที่ไม่ค่อยได้ดื่มและเลิกดื่มไปนานแล้วอย่างผม จะดื่มเร็วเกินไปจนภาพขาดหายไปเพื่อนๆต้องพาผมกลับที่พักอย่างที่เห็น มันเป็นความสนุกของพวกเขาที่ได้เห็นผมเมา และผมก็ดีใจที่พวกเขาสนุก โอ้ย รุ่งเช้าแล้ว เมื่อคืนเป็นคืนที่อัปยศอดสูมาก นั่งกันกินข้าวกับเพื่อนๆอยู่ดีๆ เขาก็เอาเหมือนไวน์อะไรมาให้ดื่มนะ แล้วมันแรงไง แล้วเราก็ดื่มๆไปเรื่อยๆ ไม่ไม่ได้คิดอะไร สักพักหนึ่ง หายไปได้ไงไม่รู้ภาพ เพื่อนก็สนุกใหญ่เลย เราก็มาโชว์ เออที่ประเทศจีนนะแชงกรีล่า <laughs> นี่ก็ ออกไปหาอะไรกินแก้ปวดหัวแห้งหน่อย ไม่ได้เจออะไรแบบนี้มานานละ ชีวิต เสียท่าจนได้ ว้าวเสียงเสียง beautiful เที่ยวเรียกอ่ะ อืม真的 อันนี้คนสวยเขาจะแต่งตัวสวย โอ้ สวยสวยสวย หลังจากปวดหัวกับการเมาค้างเล็กน้อยในตอนเช้า ผมก็ได้เจอกับเซียงเซียงอีกครั้งก่อนที่เธอจะพาผมไปหาอะไรร้อนๆกิน มีเซียนนะ
มีเสียนะ อร่อยอ่ะ
เซียงเซียงบอกว่าให้ชิมซุปก่อนนะ อืม อร่อย เอาจือ อืม คือที่จีนเนี่ยเขาไม่มีช้อนนะ จะกินอะไรก็ยกซดยกดื่ม ก็ลำบากนิดนึงนะสำหรับคนไทยที่ชินการใช้ช้อน และเราก็ขับรถไปยังร้านเครื่องปั้นดินเผาที่เราเคยไป นี่ของเรากลับมาเอาผลงานรอบนี้ อัจฉริยะชัดๆทำได้ขนาดนี้ เปล่าหรอกนะ อาจารย์เขาทำให้ คนที่เขาสอนอ่ะ เขาก็ช่วยปัดทำให้มันเนียนขึ้นเยอะ กลับมารับของสิ่งที่ปั้นไว้ แล้วก็ไปต่อ รู้สึกนอนไม่พอเลยวันนี้ เราเดินทางมาที่ฟาร์มเรียวตาด สถานที่เจ๋งๆ บริเวณรอบแชงกรีล่า วันนี้เรามาฟาร์มนะ ได้ใช้ภาษาอังกฤษสักที คุยกับเขารู้เรื่องแล้ว
Uh, I found it in two thousand twelve. I moved there in two thousand thirteen with my wife, Phoebe. She's from England. And my little son arrived in two thousand fourteen.
อืม
And he was six months old, one year from England.
อ่า
He come here. The first, so here, this is our wine cellar. Uh, let's present Noé, because Noé is a winemaker.
Well, yeah, I was making wine in France, and uh, I heard that uh, a lot of people, a lot of French people, makes really good wine in in the north of Yunnan. So now,
อ๋อ you made made wine อ๋อ
yeah, so now we're gonna make our own wine. So it's uh, around two thousand meter of altitude to two two thousand five hundred.
อ๋อ
So uh, yeah, it's quite cool because it's altitude wine. So for the moment we make just Cabernet Sauvignon, and after a few few years we're gonna make uh,
อืม
Also Chardonnay.
uh, also Chardonnay. Yes,
So some uh, white wine also, yeah.
อืม
yeah.
อืม
So that is a big, uh, big new things happen uh, this year with Noé on the, a new challenge, but uh, it's quite, uh, we're quite happy to do this challenge because we're in Shangri-La, and now the wine of Shangri-La is quite very famous in China, in Asia, but also around the world.
อ่า
So I, I present.
Where we uh, before was uh, the prayer room of the of this Tibetan house, because in Tibet
อืม อืม
you got many uh, time of the year you need to invite the monk come to the house for pray.
อืม
So when they come to pray, they, they live in this this room.
It's the the dinner room,
Dinner room.
dinner and living room, and uh, it's like uh, we we organize our events and everything. Constantin have a few story about that, no?
อืม
<laughs>
Absolutely. This room is uh, the big Tibetan sitting room. For me, the first time uh, when I come to Shangri-La, at that time the name is uh, Zhongdian. It was in uh, nineteen ninety-nine.
อืม
And when I, I opened, uh, I was invi- invited to a beautiful, uh, to a, a Tibetan family.
อืม
So this is really on candlestick.
อืม
You can see silver spoon, and that is from Europe. So we make the mix
อืม Mix
for everything to
อืม
be really like uh, the most beautiful things on the top of the world.
อ๋อ
<laughs> uh, Célèbre is also French, French people doing the beautiful wine.
อ๋อ
Maloe is made in by a, a, a superb Chinese woman.
Uh, this is also French people make this wine. That's also our wine is from uh, Moët and Cie, and that is from Yves Roduit from uh, Switzerland.
Switzerland.
Switzerland, yeah.
Oh, oh, many wine.
Yeah, many wine and many, many. Uh, very the electricity heater inside, and the idea is to make, uh, yeah, a kind of uh, stay at uh, kind of camping, but uh, with uh, quali quality. So this is, uh, please come inside.
เขาพามาดูแคมป์ที่นี่สวยงามมาก แล้วก็มีบริการ service ที่แบบว่าเอาแคมป์ต่างๆเนี่ยขึ้นม้าไปแล้วก็ไป camping บนภูเขา มีไวน์มีอะไรให้ดื่มเป็นการบริการแบบ luxury สุดๆ แล้วก็สักพักหนึ่งก็เพื่อนๆเราก็มาหาเสี่ยวนัวก็มา Hello <laughs> เจ้า
这，呃，跟他说今晚继续。
Hello Hello เจชี
Go on tonight. He said, "Go on,
อ๋อ
go on, drink tonight.
tonight you
Drunk. No.
อ๋ออ๋อ yeah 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 tonight tonight again again
You okay?
Again." 他说继续，就再来一次。
走。
จองจอง again
Yeah. Okay.
<laughs>
走 again.
他们不是他们教，不是你们教的，整
Yeah.
ชวนไปดื่มอีกแล้ว
不是你教的。
我教的。
นะ Yesterday I'm sorry.
Uh, it, it doesn't matter.
<laughs>
Yesterday you are very rare. I like you yesterday. <laughs>
You like me yesterday yesterday
Uh, I hope you like yesterday every day.
<laughs> Oh,
<laughs>
no no Oh, long time I I feel that that uh, yesterday long time I, I'm not drunk that
Yeah, I I know I know you.
<laughs>
<laughs>
Oh, I don't know. Uh uh my my mind cut cut off cut off uh,
Yeah. Uh.
uh,
<laughs>
cannot go to uh, ฟงฟงเกอร์บาร์
风格吧啊啊yesterday you are very nice, <laughs> very relaxed.
Oh yeah yeah
Mm, mm.
relax.
Relax. It's uh, uh I meet you from uh last month.
Ah
I meet you the mo you most relaxed later day.
ah
Mm.
yeah, because uh we meet again.
Meet again when I have a big family in here.
Yeah, big family.
Mm.
And uh I drink wine at เสี่ยวนัว
Yeah, yeah.
uh, uh how how to say that?
Uh, 茅台，
เหมาไถโอ้เหมาไถ
呃，茅台，呃呃
โอ้ really hot.
Yeah, very hot. Uh, Chinese vodka.
Yeah. Yeah,
<laughs>
Chinese vodka.
Uh,
Wow.
mm,
Oh,
mm.
very drunk.
หลังจากแบกเป้เที่ยวคนเดียวมานาน ผมก็ค้นพบความสุขอีกอย่าง นั่นคือสังคมในประเทศจีนที่ผมบังเอิญได้มีร่วมกับทุกคน เราออกมาท่องเที่ยวพักผ่อนกันในตอนกลางวัน และตอนกลางคืนก็ทำกับข้าวนั่งกินนั่งคุยกัน
Okay.
Ben,
Bye bye Noah.
bye bye, huh?
<laughs>
Bye bye.
Bye bye Constantine.
See, see, see you next time.
<laughs> See you next time.
Bye bye. Thanks a lot. See you. Bye.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs>
จบลงที่อาหารเย็นนะ กับอาจารย์ต่อ อาจารย์
ใช่ใช่
<laughs> Today we eat uh, Chinese food.
Uh, China, uh, actually it's a oh, Kai, uh, Tibet food.
Tibet.
Uh,
No, no 火锅。
Uh, it's not the traditional hot pot.
อ๋อ
Traditional.
ไหมก็这样。
Uh, it's a little like mala hot pot.
อ่ามา
และก็เหมือนเดิมกับการไปยืนดูเจียฉีเต้น ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทุกคนถึงอยากพาผมมาทุกครั้งที่เธอเต้น แต่ผมก็ชอบทุกครั้งในบรรยากาศที่ได้เห็น เมืองเก่าแชงกรีล่ากว้างใหญ่พอสมควร เซียงเซียงพาผมไปยังบ้านเพื่อนของเธอที่ผมยังไม่รู้จัก และเราก็ได้พบกับบรรยากาศแห่งการร้องคาราโอเกะ
唱着一首
เขามาร้องคาราโอเกะกันนะ เออ ผ่านมาบ้านของเพื่อนเซียงเซียง บ้านที่เราเคยขึ้นหลังคาไป แต่ว่ารอบนี้ร้องเกะ เปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบ
拥抱热情的
说的没得，
เชื่อทำไม
我点我喜欢的啊。
红的一生去远向光阴的长廊，脚步声就让灯一亮，无人的空荡。
เรามาก็ต้องร้องเกะกับเขาบ้างนะ เดี๋ยวเสียชื่อ มีเพลงสากลให้ร้อง เดี๋ยวลองร้องดู Creed, yeah yeah I know.
Yes. it's Richard.
And you know?
Uh, yes, it's I ordered.
อ๋อ oh, you uh, know Radiohead?
Yeah.
Wow. <laughs> When you're fool could look you in the eyes, you sound like angel. You can make me cry. Like a fire. กลับมาที่เดิมบนหลังคาที่เซียงเซียงเคยพามาดูวิวเมื่อน่าจะสองปีที่แล้วนะ นานมาก เออ <laughs> วิวเดิม Look.
เซียงเซียงอยากให้ผมได้เห็นจุดที่เราเคยขึ้นมาตอนที่เจอกันครั้งแรก เธอบอกกับผมว่าในความบังเอิญวันนั้นเราได้กลับมาอยู่ในที่เดิม ในความเชื่อของชาวจีนนี่คงเป็นชะตาลิขิตที่ทำให้ผมได้รู้จักน้องสาวคนนี้ น้องสาวที่พาผมไปรู้จักกับคนทั้งแชงกรีล่า ผมได้รับการต้อนรับจากผู้คนที่นี่อย่างดีทุกวัน สำหรับคนที่เดินทางคนเดียวมานานอย่างผม ถึงจะมีโอกาสได้รู้จักผู้คนมากมายก็จริง แต่นั่นก็เป็นการได้รู้จักกันเพียงเวลาสั้นๆ ซึ่งต่างจากครั้งนี้ในประเทศจีน ผมได้รู้จักเซียงเซียงมาสักพัก และพากันไปตามหาญาติของผมที่มณฑลกวางตุ้ง มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นจนทำให้พวกเราไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันอีกต่อไป
都差不多可能到六个多小时，有两个
有个蚊虫飞飞进去了，还还啪啪啪的。
这边就是比较自然一点。
นี่
原生态，嗯，对，自然。
<laughs>
<laughs> ยุงตกไปตายตัวนึง <laughs> วันนี้มีเพื่อนเซียงเซียงคนหนึ่งให้เหรียญนักษัตรมานะ เป็นเกี่ยวกับ สิบสอง ราศีอะไรสักอย่างเขาอธิบายให้ฟังเดี๋ยวต้องถามเซียงเซียงอีกที เขารู้ว่าเราจะไปขี่รถทางไกลอีกรอบไง เขาก็แบบว่า เอาเหรียญนี้ไปนะ เป็นปลอดภัยนะ นู่นนี่นั่น คนที่นี่เขาแบบว่า friendly มาก แล้วก็ รู้จักกันนิดหน่อยก็นึกถึงกันนะ ใจดีมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกับเซียงเซียงด้วยนะ เขาก็ ให้ความสำคัญกับเรา อย่างที่บอกเลยนะว่ารู้จักคนเดียว
那边修那个
รู้จักทั้งเมือง
的那不是不是呸，是修那个
มีความทรงจำที่ดีนะ แต่เมื่อกี้ลอง
工程，
ลองใส่แล้วกับชุดนี้เหมือน
就是泄洪隧道，
เหมือนมาเฟีย
然后修那个工程要时不时的抽水，但我也没闹懂他是借口还是
มาเฟียเก็บค่าคุ้มครอง
有一些别的想法。一聊天，然后也认识了什么，就是我们要这个东西嘛。
ได้เวลาที่ผมจะต้องกลับไปที่ลี่เจียง เพื่อเตรียมตัวบินกลับประเทศไทยในวันรุ่งขึ้น ผมแวะมาหาทุกคนไม่นานนักก็ต้องบอกลา เพราะภารกิจใหญ่ที่ยุโรปกำลังรออยู่ เราเลยแวะที่เมืองโบราณของลี่เจียงหนึ่งแห่ง
Where are you?
丽江，
กูเฉิง
这个袋子要吗？
不要不要，我们拿着吃。
มาถึงก็ซื้อคุกกี้ให้กินเลย ไม่หวาน ขนม ใส่อะไรไม่รู้หวานหวานเค็มๆ เราเคยมาแล้วนะเมือง ลี่เจียงที่เป็นเมืองโบราณแต่ว่าเขามีหลายจุดอะ ว่าเคยไปตรงไหนก็ยังจำไม่ได้เลย วันนี้ เป็นน่าจะเป็นจุดที่เรา ยังไม่เคยมา พอดูไปดูมาเราเคยมาที่นี่แล้วนี่ว่ะ แต่ตอนนั้นเรามาตอนกลางคืนเนาะ พอมาเป็นกลางวันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ ช่วงนี้มาจีนบ่อยได้ไปทุกที่ ที่เดิม
ผมเคยขี่มอเตอร์ไซค์มากับคณะที่เมืองเก่าแห่งนี้แล้ว แต่นั่นเป็นช่วงเวลากลางคืนที่ผมได้เห็นที่นี่ ซึ่งบรรยากาศครั้งนี้ก็แปลกตาไปอีกแบบ เมืองเก่าของลี่เจียงเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวและของฝากมากมาย แต่สำหรับผมคนที่ขึ้นชื่อเรื่องการไม่ซื้อของฝาก และไม่ค่อยชอบรับของฝากเพราะกระเป๋าเต็มแล้ว ก็อาจจะไม่ใช่ลูกค้าของที่นี่มากกว่าการเดินชมวิว เดินไปคุยกับเซียงเซียงไปพลางๆ เพราะการเดินทางมาพักผ่อนครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรให้ต้องคิดมากมากกว่าแค่การมาหาเพื่อนหรือน้องสาว บางทีผมก็ได้เปิดมุมมองใหม่อีกหนึ่งมุมของชีวิต กับการทำตัวสบายๆ โดยไม่ต้องมีเป้าหมายในชีวิตบ้าง เพราะที่ผ่านมาผมต้องสู้กับการมีเป้าหมายในชีวิตมากจนเกินไป จนบางครั้งก็เหนื่อยล้าและลืมว่าการพักผ่อนเป็นยังไง
ชวนขึ้นมาสูงขนาดนี้คือมาหยอดห้าหยวนแล้วก็ให้สองสาวคนหนึ่ง ดีจริงๆ เราไม่เคยมาลี่เจียงมุมนี้นะ เพราะว่าปกติเมื่อก่อนก็เดินข้างล่างแหละ อันนี้เราเดินขึ้นมาจุดชมวิวลี่เจียง แล้วก็จะกลับกันอยู่แล้วก็ไปหาหม้อไฟกินดีกว่า หม้อไฟเสฉวนอร่อยๆของลี่เจียงมีเยอะ ที่นี่มันก็สวยดีนะ แต่ว่าหิวแล้วอะไปหาอะไรกินข้างนอกดีกว่า ร้านที่เด็ดที่เคยมากินคราวที่แล้ว เสียงเสียงบอกไปร้านเดิมก็ได้ ทีเด็ด ร้านนี้ชื่อร้านอะไร สงจิ้ง
重庆火锅，对，重庆火锅。
หัวกัว โอ้นี่น้ำจิ้มเขาไปทำมาให้นะ ก็แสบซ่านเผ็ดอร่อยอ่าเผ็ดเผ็ดหมาล่าแบบหม้อไฟเสฉวนของโปรด
嘿，嘿，
ลองชิมน้ำจิ้มเขาอืม เผ็ด อร่อย เหมาจู่บ้านเราเรียกผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วดำด้วยมั้งเนี่ย น่าอร่อยมาก
小米宝，
อืม
要动吗？
อร่อย
嗯，
เรากินไปรอบที่สองร้านนี้อร่อยมาก หาแบบนี้ที่ไทยไม่ได้นิ้ว
也，
นิ้ว
嗯，牛肉，
เนื้อ อยากได้เนื้อแบบมีเดียมแรพอได้ไหมเนี่ย เป็นวัวบ้าไหมเนี่ยเรา นี่ โชว์หน่อยไหน
嘿，
เผ็ดเนื้อวัวกันมาเลย อ่า มา เนื้อ โอ้โห อืม นิวบี
อร่อย
อืม
牛逼！
อิ่ม อิ่มครับกลับได้
干嘛？饱了，走 <laughs> 走。
เซียงเซียงโทรหาเพื่อนเพื่อให้เพื่อนนำทางให้ผมได้มาเห็นทิวทัศน์สุดท้ายของวันนี้ กับทะเลสาบในยามเย็นณลี่เจียง เพราะหลังจากนี้ผมและเธอคงจะไม่ได้เจอกันอีกนาน
When the storm is moving in, The sky goes dark and you feel the wind. Too much weight just holds you down. Waiting for the calm to come around. And you harbor all your tears, your disbeliefs and fears. You will rise above, know that you are strong. Though the road is long, there is always love to carry you home. Home.